ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ หกหก นะฮะเดี๋ยวมาขออนุญาตมาอธิบายความหรือสรุปความคืบหน้ากรณีมีการทุจริตสอบตำรวจสายอำนวยการนะครับของสำนักงานแห่งชาติที่จัดสอบไปเมื่อปลายปี หกห้า นะครับกำลังจะอยากจะเรียน เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับว่าในเรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็ยังไม่ได้เงียบหายไปนะครับเดี๋ยวมาขออนุญาตอัปเดตให้ฟัง สาม ประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกนะตั้งแต่หลังจากที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารนะจากผู้เข้าสอบหรือในโลกโซเชียลเนี่ยครับเราก็ได้ดำเนินการนะครับสืบสวนเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับและปัจจุบันก็มีความคืบหน้าไปพอสมควรรวมถึงได้มีการแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนะครับกองปราบปรามให้ดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องนะครับซึ่งในโปรเซสส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายความขยายความเพิ่มเติมนะครับว่าขั้นตอนบางเรื่องตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวนซึ่งบางเรื่องเนี่ยผมก็ไม่อาจจะเอามาพูดให้ให้ฟังได้ว่าเรามีความคืบหน้าไปมากน้อยขนาดไหนแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากจะบอกน้องๆนะครับทุกคนที่ตำรวจกองปราบเขาออกหมายเรียกนะครับและให้มาให้ปากคำนะครับด้วยความแนะนำนะครับว่าน้องควรจะให้ข้อมูลนะครับข้อเท็จจริงที่ถูกต้องให้ตรงกับที่เคยให้ไว้กับคณะกรรมการคัดเลือกนะครับหรือที่ว่าเขาเรียกคุณมาคุยตั้งแต่ชั้นที่รายงานตัวหรือตอนตรวจโรคนะครับว่าข้อเท็จจริงที่คุณเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นยังไงเมื่อตำรวจกองปราบในฐานะที่เป็นพนักงานสอบสวนเขาเรียกเราไปนะก็ขอให้ข้อเท็จจริงให้มันสอดคล้องให้มันตรงนะครับอย่าไปบิดเบือนอย่าไปเบี้ยวเขาเพราะว่าข้อเท็จจริงเหล่านี้หรือพฤติกรรมของเราเหล่านี้ พนักงานสอบสวนเขาจะใช้ดุลพินิจในการพิจารณาว่าถ้าคุณให้ข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงที่เป็นประโยชน์นะครับเขาก็อาจจะกันเราไว้เป็นพยานแต่ถ้าคุณปกปิดข้อเท็จจริงนะครับพยายามช่วยเหลือผู้กระทำความผิดรายอื่นหรือตัวการสำคัญเนี่ยมันก็จะไปเข้าองค์ประกอบความผิดฐานอ้างยี่หรือซ่องโจรคือการปกปิดวิธีการการช่วยเหลือกันท่านก็อยากจะเตือนน้องๆนะครับรวมผู้ปกครองที่ได้รับหมายเรียกจากกองปราบนะครับก็ให้ข้อมูลข่าวสารด้วยความเป็นจริงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเราเองนะฮะผมบอกคุณนะฮะคุณถูกตัดออกไปจากกระบวนการคัดเลือกแล้วแต่คุณจะถูกดำเนินคดีอาญาหรือไม่นะครับอยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจดูนะครับการสอบสวนพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะส่งผลต่อสิ่งที่ผมจะพูดในหัวข้อที่สองคือว่าน้องๆที่สอบคัดเลือกเข้ามานะครับแล้วก็ได้รับการประกาศรายชื่อรอบแรกให้เข้ามาสู่กระบวนการคัดเลือกในรอบสองซึ่งผมคิดว่าน้องๆหลายคนเนี่ยพันกว่าคนเนี่ยได้ทราบขั้นตอนต่างๆดีแล้วว่าอาจจะมีการเลื่อนการอะไรต่างๆนานาออกไปในกระบวนการคัดเลือกทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับการสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะเพื่อให้มันไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ให้มันเป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับโดยสำนักงานชาติไม่ได้หยุดนิ่งนะไม่ได้ปล่อยผ่านเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งทางคณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยก็บอกน้องๆนะครับที่สอบติดในรอบแรกมาตลอดนะครับรวมถึงสำรองอีกสองร้อยคนที่เราเรียกมาเพิ่มเติมว่านะครับว่าเราสามารถดำเนินการคัดเลือกคนทุจริตออกจากกระบวนการคัดเลือกได้อย่างเป็นธรรมอย่างเงี้ยแล้วก็ผมเข้าใจว่าน้องๆหลายคนก็ติดตามความคืบหน้าในส่วนนี้อยู่นะครับคาดว่าประมาณกลางเดือนหน้าน่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการสอบสวนดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องนะครับทั้งนี้เพราะว่ากรอบระยะเวลาในการดำเนินการเกี่ยวกับการคัดเลือกในส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะต้องเดินต่อนะครับเราคงไม่ปล่อยให้น้องๆที่ สอบผ่านเข้ามาโดยสุจริตเนี่ยต้องเสียโอกาสหรือเสียเวลาไปกับเรื่องที่มันไม่ควรจะนานเกินไปนะครับเดี๋ยวขอท่านติดตามนะครับว่าความคืบหน้าจากกองปราบปรามซึ่งผมคิดว่าในระยะเวลาใกล้นี้ทางกองปราบน่าจะมีการชี้แจงหรือว่ามีการแถลงข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีนะครับเรื่องที่สามนะครับที่อยากจะบอกนะครับว่าสำหรับพี่น้องประชาชนนะหรือคนที่สนใจเกี่ยวกับกระบวนการตัวนี้นะฮะเนื่องจากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งสำนักงานแห่งชาติเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยผ่านนะครับผู้บัญชาก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการทุจริตการสอบจากการสอบสวนอาจจะพบว่านะครับกระบวนการหรือผู้ทุจริตการสอบครั้งนี้นะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการสอบในสนามสอบอื่นนะครับซึ่งอันนี้การดำเนินการในในครั้งนี้มันเกิดประโยชน์ในภาพรวมของการคัดเลือกข้าราชการทั้งหมดนะดังนั้นเนี่ย มันถือโอกาสนะถือโอกาสทำลายล้างกระบวนการทุจริตเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยหรือสังคมไทยหรืออย่างน้อยสุดเนี่ยก็สามารถทำให้เขาชะงักงันหรือว่าติดคุกติดตารางกันบ้างนะครับสำนักงานแห่งชาติก็ถือโอกาสนี้นะครับในการที่จะกวาดล้างกระบวนการนี้ให้มันออกไปนะครับดังนั้นก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับหลังจากที่ห่างหายไปหลายวันนะครับเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนในกระบวนการสืบสวนสอบสวนซึ่งอาจจะนำมาพูดได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอยากจะให้สบายใจว่าไม่ได้นิ่งเฉยหรือละเลยนะครับยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องแล้วก็ติดตามความคืบหน้าในระยะเวลาอันใกล้ๆนี้นะครับครับวันนี้ก็นำเสนอความคืบหน้านะครับเพียงเท่านี้ครับแล้วรอติดตามการแถลงการอย่างเป็นทางการจากสำนักงานแห่งชาตินะครับคิดว่าอีกจะมาสักต้นเดือนนะครับน่าจะมีการแถลงเรื่องนี้มานะครับสวัสดีครับ